มาพร้อมกับที่คาดผมเจ๊เอ๋ ออกบ้านไม่ได้ ออกบ้านก็มีเขินเล็กน้อย เอาไว้คาดผมทำงาน นี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังวันนี้ ก็ไปทำอ่าทำสังฆทานเป็นวันที่สามนะคะ พี่คเนศลินพรเดย์สามนะคะ ทำใดๆเสร็จ มีเรื่องประทับใจ โอ้ประทับใจจนต้องมาเล่าสู่กันฟังก็คือ ฉันนะไปทำสังฆทานตามปกติใช่ป่ะ ฉันก็จะมีวัดในดวงใจก็คือวัดใกล้บ้าน วัดใกล้บ้านวัดเนี้ย ก็ทำกับ เอ่อท่านเป็นพระหนุ่มอยู่เลยนะ เธอดีที่สีกากอบไม่มาค้นพบวัดนี้ <laughs> ไม่มีรายชื่อในสีกากอบจะจ้าผัดวันนี้ ฉันยังนึกอยู่ในใจว่าอย่ามายุ่งกับหลวงน้อง ต้องหลวงพี่เนาะ หลวงพี่ของฉันนะ ท่านเป็นพระหนุ่มแล้วก็รูปงามนะคะ เวลาให้พรก็ตั้งอกตั้งใจให้ศีลให้พร ฟังชัดเปี้ยทุกคำนะคะ พระองค์นี้นะคะ เอ่อ ฉันก็มาทำทำบุญทำสังฆทานเนาะ ก็ซื้อพวกอาหารขนมอะไรเงี้ยมาถวายก็สังฆทานอะไรเงี้ย ตอนที่ฉันไปทำน่ะ ฉันน่ะเข้าไปพร้อมกับคนผิวสีค่ะ คนผิวสีมาทำสังฆทานค่ะเธอ แบบมาสองคนตัวใหญ่ยังตึกเลยนะ มาเสร็จปุ๊บ พระก็อึ้ง ฉันก็อึ้ง ฉันก็อมยิ้มประมาณว่าเฮ้ย คืองงไง ไม่เคยแบบ ไม่เคยเจอคนผิวสีมาทำสังฆทานอะไรเงี้ย คือพระก็อึ้ง ฉันก็อึ้งบอก พระก็ท่านก็อมยิ้มเลยนะ คงจะอารมณ์คิดอยู่ เอ๊ะ จะจะพูดยังไงดี คือเหมือนท่านจับไมค์แล้วก็ จับไมค์แล้วก็แบบ กูจะพูดยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วคนข้างหน้า เขา เขาก็สวัสดีครับ เออ กราบเป็นด้วยนะเธอ กราบพระเป็นด้วยนะ กราบพระเหมือนเราเลยนะ กราบสามที คน คนที่นั่งข้างหน้าฉันอะ เขาว่าน่าจะมาอยู่ไทยสักพักใหญ่แล้วล่ะ นี่มาพร้อมผลหมากรากไม้นะ กล้วยหวีเบลเลอร์ แอปเปิล แอปเปิลน้ำเต็มถาดเลยนะ เออ แล้วก็รู้จักไปเอาสังฆทาน รู้จักไปเอาพระไตรมาด้วยนะ สองคนเขานะ เสร็จแล้ว พระท่านก็แกะแอบ <coughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่เหมือนว่าพยายามสวดช้าๆ เพื่อให้อ่าสองคนข้างหน้าเขาได้พูดตาม ข้างหน้าฉันอะเขาก็พูดไทยตาม ฉันได้ยินเขาสวดภาษาไทย แต่ว่ามันก็ชัดมั่งไม่ชัดมั่ง ทันมั่งไม่ทันมั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ท่านดีท่านสวดช้าๆ เพื่อให้ อ่า เหมือนว่ากล่าวนำช้าๆ เพื่อให้เขาได้พูดทันหรือได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คนข้างๆฉันอะเขาน่าจะ พูดไม่เป็นหรือว่าไงนี่แหละ เขาก็ทำมือแบบของเขาอย่างเงี้ย สองมือ หลับตาพึมพำพึมพำภาษาสวด ภาษาสวดของเขานะ พอเสร็จแล้วใดๆ ข้างหน้าก็ถวายละ ดิฉันก็ถวายละ เลยอีตาคนข้างฉันนะคะ เขาก็ยังขอพรอยู่ พระท่านก็คงแบบมันนานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าโยม เติมเอสด้วยนะ <laughs> บอก บอกตาเสื้อขาวอะ โยม เอ่อ ถวาย please เอ่อ เขาก็หันไปสะกิดอีตาเสื้อดำอะ เออ เสร็จแล้วก็ปุ๊บ ก็ไปถวายเสร็จ พระท่านก็ให้ศีลให้พร เสร็จ เออ ท่านน่ารักนะเธอ ตบท้ายด้วยว่า Have a good day นะโยม แล้วท่านก็ยิ้มอะไรเงี้ย เออ ฉันชอบวัดนี้ ฉันชอบไปทำสังฆทาน ทำบุญวัดนี้ พอรู้สึกสบายใจดี แล้วก็รู้สึกว่าพระท่านตั้งใจ ท่านตั้งใจให้พรดี เออ คือ ต่อให้ไม่รู้สิต่อให้แค่บอกว่าไม่ให้ศรัทธาคือเขาอะไรนะที่เขาบอกว่าอย่าไปเอเอเออะไรวะในคนอะเอออย่าไปในคนเยอะให้นับถือแก่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาฉันทำบุญอะฉันชอบทำกับพระองค์นี้เพราะรู้สึกว่าท่านอะตั้งใจให้พรเราเหมือนแบบบางองค์เหมือนแบบก็พูดเร็วฟังก็ไม่ทันพูดอะไรก็ไม่รู้รีบไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนรีบแบบ รอคิวต่อไปหรือเปล่าแต่องค์เนี้ย ท่านจะตั้งใจมากทุกครั้งที่ฉันไปฉันจะชอบไปทำกับพระองค์นี้มากแล้วท่านบวชนานมากบวชตั้งแต่ฉันท้องจนตอนนี้ท่านยังไม่สึกก็หวังว่าท่านจะอยู่ในศีลในธรรมต่อไปฉันจะบอกว่าหลวงพ่อกะโตะหลวงพี่กะโตะยังแพ้องค์นี้อ่ะแต่องค์นี้ ท่านไม่น่าเล่นโซเชียลไม่น่าเล่นอะไรเออ นะ ก็รู้สึกว่าเป็น Have a good day หนึ่งวันที่เห็นคน ประเทศอื่นแต่มาทำสังฆทานโอ้น่ารักดีอ่ะ น่ารักจัง ก็วันนี้ก็ไปทำบุญให้ ชื่อนามสกุลเก่าแล้วก็ทำบุญให้ชื่อนามสกุลใหม่แล้วก็ถวายส่วนหนึ่งให้กับพระราชินีของเราด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นวันดีๆวันหนึ่ง ขอให้ทุกคนมีวันดีๆเหมือนกันนะจ๊ะ